สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรังที่2นะครับ ก็อยู่กับต้นแล้วอ่ะ
ต้นยาง นะครับตีแบ่งกับเขาแล้วก็ เนี่ยครบผมจะใช้ใบตองกล้วยถ้าเกิดคว้าอะไรได้เนี่ยคือใบตองกล้วยเนี่ยดีที่สุดคือหนึ่งป้องกันลูกไฟนะครับผมมันไม่ค่อยมีนะครับ
ลุ้นหนวดน้ำข้างบนเอา สูง
ไปลุย มันถ่ายไม่ได้ไม่เห็นนักหนู ครับผมเนี่ยนะฮะ ครบจะมัดยาวหน่อยนะครับขึ้นผึ้งสูงนะครับผมตรงนี้จะมัดบานตอนจุดตอนแรกนะครับผมสมมุติถ้าผึ้งกวนเนี่ยเราก็จุด นะครับแต่ถ้าผึ้งไม่กวนเราก็ขยับดับได้นะครับผมหรือมัดให้แน่นได้ มีดเสียบที่ตูดครบนะครับผมเป็นมีดเล็กนะครับ ซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายไม่เกะกะนะครับผม เนี่ยครับการมัดครบไม่จำกัดว่าเป็นใบอะไรหรือว่าใช้อะไรห่อหุ้มที่น้องๆถามกันนะครับผม ผมคว้าใบตองได้ใช้ใบตองอย่างเดียวครับผมในหน้าแล้งเนี่ยนะครับง่ายสุดนะครับผมแล้วก็ไม่มีลูกไฟนะครับ อันนี้รังที่2ของวันนี้นะครับผม วันที่4 เมษายนนะครับผมเข้าเดือน5แล้วนะฮะไปลุยกัน
สูง
เชือกมัดนะครับผมขึ้นตัวเปล่ากับ ทอยขวานครบแค่นั้นเองส่วนถังเอาขึ้นที่หลัง
ค่อยดึงขึ้นไปมัดเชือกไว้
อันนี้มัดไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยสมมุติไปคนเดียวก็แบบนี้นะครับ
เพิ่ม
ถังไม่เปื้อนอะไรนะครับถังตีผึ้งอย่างเดียวไม่ใส่ยาไม่ใส่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ทอยเราตอกและถอนนะครับคือตอกไปไม่เสียเนื้อไม้นะครับเปิดปีกไม้ทิ้งเยอะกว่านะครับบางคนก็กลัวจะเสียเนื้อไม้นะครับผมแต่นี้เจ้าของก็อนุญาตนะครับ บอกเขาตอกแล้วถอดนะครับผม ไปลุยกันครับ ลูกทอยนะครับผมน้องๆลูกทอยนะครับ ที่ตอบที่พี่มิวนะครับในเพจผมส่วนมากจะไม่ค่อยได้ตอบนะครับผมต้องไปหาที่พี่มิวส่วนในโม่งน้องพลอยนะครับใบ250รวมส่งก็ ไปติดต่อที่เพจหญิงพลอยได้ส่วนของมิวอะไรนะ
อย่าเยอะกำแพงเพชร
เดี๋ยวเพจอย่าเยอะกำแพงเพชรหรือว่าทักไปที่ Facebook ส่วนตัวเขาก็ได้
ใช่ได้หมดเลย
ชื่อ
ธิติศักดิ์ผู้สอนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ยาก
<laughs>
นะครับหรือทักมาให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะเอาที่อยู่ให้แล้วก็อะไรเงี้ยนะครับผมลูกทอยนะครับผม ซื้อไปครั้งนึงใช้ได้นานนะครับผมไม่ต้องกลัวถ้าไม่ทำหล่นหาย
ถ้าไม่หาย
ไม่มีหักไม่มีงออย่าไปชุบนะครับ
ใช้ได้ตลอด
ถ้าชุบแข็งเนี่ยมันอันตรายนะครับ การตอกนะครับผม จะขึ้นจะง่ายขึ้นยากก็อยู่ที่เราตอกกำลังของเราแต่บางคนถามว่ากี่ลูก ผมตัวเตี้ย ถี่หน่อยคนตัวสูงจะยืดหน่อยประมาณนั้นนะครับ แน่นครับผม ตอนขึ้นนะเดี๋ยวดูเวลาขึ้นเหยียบขึ้นทำงานนะครับ
ต้องปักแนวตรงเนาะ
ปอกตอกตรงนะครับไม่สลับฟันปลานะครับผม แน่นครับผมเหมือนไม่แน่นนะ
แน่น เข้าไปหน่อยเดียวเองนะ
ดึงกระชากดูก่อนหัวเราะอะไรมิวชอบหัวเราะเยาะพ่อทำไม ไอ้มิวมันชอบหัวเราะเยาะผม สังเกตด้วยเวลามันถ่ายผมอะ อะไร
เฮ้ย เฮ้ยวะให้มันถ่ายถึงนู่นเลยปะถึงสุดเนี่ยนะถ้าจะต่อขึ้นเลยไม่พักเลยเรื่องฝั่งเนี้ย มีกิ่งพัก เดี๋ยวไปกล้องเอาไปกล้องซูมถ่ายตรงนู้นละ
ไปขึ้นต้นเล็กได้ น้อย
อยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ
สวัสดีบนต้นอีกหนนะครับผม หอบหน่อยนึง <laughs> ตอกถอยมาครึ่งต้นนะครับผมประมาณ10 กว่าลูกนิดๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมีกิ่งขึ้นมานะครับผมแขนงยางเนี่ยนะครับ คือยางเล็กเนี่ยมันจะมีกิ่ง ก็ขึ้นมาใจเย็นๆนะครับผมแต่น้องๆต้องจับกกๆนะ เพราะว่าแขนงยางเนี่ยเบ้าตรงนี้มันจะมีนะครับ มันจะหลุดได้ต้องดูดีๆ จับต้องชั่งน้ำหนักทั้งสองกิ่งแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะครับผม สังเกตนะเนี่ยนะครับผม มันฉีกได้เพราะว่าต้นยางที่เราเห็นต้นสูงเปาๆอ่ะ จากเล็กๆเนี่ยมันจะมีกิ่งแบบนี้ขึ้นไปก่อน กว่าจะเป็นต้นใหญ่นะครับผมคือเบ้ามันจะหลุด อย่างกิ่งนั่นเห็นไหมหลุด ผุแล้วเนี่ยก็จะเป็นต้นยางเปาขึ้นไปนะครับผมตอกถอยไม่ลึกนะครับผมประมาณเนี้ย ถ้าคิดว่า เลื่อยทำไม้พูดถึงนะครับเปิดปีกไม้ลึกกว่านะครับผม คือปีกไม้น้องๆเคยเห็นไหมเขาจะผ่าไปเลยนะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมลึกกว่านะครับผม แต่ตะปูไม่แนะนำเพราะว่าตะปูเนี่ยตอกทิ้งนะครับมันอันตรายนะ เวลาทำไม้อะไรอย่างเงี้ยนู่นพี่มิวอยู่ล่างนู่นนะครับเป็นที่ทางนู่นนะครับ อยู่นู่นเลยนะ เดี๋ยวขึ้นกิ่งนี้ไปนะครับผมแล้วก็ ไปถึงผึ้งเลยนะครับผม โน่นผึ้งอยู่โน่นนะ เดี๋ยวไปรุ่นกันข้างบน ครบยังไม่ได้จุดนะครับเดี๋ยวสาวก็แป่งก่อนนะครับผมต้องเตรียมให้พร้อมพอขึ้นไปจุดครบขึ้นไปด้วยเลยนะครับผมประมาณนั้น ก็ใส่ควันแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าน้ำมันจะใหญ่จะเล็กนะครับ ไปครับผมสาวถังแป๊บนะ ก็ขึ้นใจเย็นๆนะครับผมถ้า แดดไม่ค่อยร้อนเนี่ยวันนี้ครึ้มแต่เช้านะแต่ตอนนี้มีแดดแล้ว แดดเริ่มออกแล้วนะครับตัวก็เริ่มออกหากินนะครับผม แต่ส่วนมากก็จะกินหัวค่ำกับจอนค่อนแจ้งนะครับดอกประดู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมดอกไม้ใหญ่บานๆนะครับผม ความสูงไม่กลัวนะครับแต่กลัวกำลังเรานะครับเพราะผมอายุเยอะแล้วนะครับผมบางทีบอกน้องๆนี่ปฏิเสธก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่าอะไรเงี้ย เพราะจะเอาแต่ลูกห้าวนั้นคงไม่ได้นะครับผมเพราะว่า <laughs> กำลังเราไม่พอนะครับผมแต่เรื่องสูงเนี่ยไม่กลัวนะ เรากลัวเราหมดแรงหมดกำลังอะไรเงี้ย ตะคริวเหน็บชาอะไรมันเริ่มมานะครับผมคนที่มีอายุนะครับผมถ้าใครอายุเยอะๆเนี่ยจะรู้ละนะครับ และยิ่งไม่ค่อยได้ออกกำลังนะจบเลยครับผมหอบอย่างควายนะ <laughs> ชีวิตคนตีผึ้งนะครับผม นะฮะ โดนควันไปหน่อยนึงน้องๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาแบบมานั่งอย่างเงี้ยแล้วไม่มีควันนะครับ ควันจุดไว้นะครับผม จะคุ้มครองเราไว้ตลอดถึงจะไปทางอื่นถ้ามันเกิด aftershock ขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาควันเนี่ย มาสวนทั้งลมข้างหลังผมให้ควันเนี่ยมาหาผมนะครับแต่รอยแหว่งไปหน่อยนึงเนี่ย คือมันโดนควันแล้วนะครับน้อยนึงนะครับผมผึ้งนะมันก็สะดุ้งอยู่แต่บางรัง โดนควันสวนใส่เต็มก็มีเปิดหน้าไม่ได้นะครับน้องๆก็อย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าอันตรายนะครับ อีกอย่างหนึ่งคบนะครับ คบควันเนี่ย อันนี้เป็นต้นยางถ้าเป็นยางใหญ่ สมมุติตอกทอยนะครับ ตอกทอยแล้วก็เอาคบแขวนไว้เนี่ย แล้วลมก็โกกคบลุก เปลวไฟนะครับผมเปลวไฟเนี่ยเข้าไปถึงต้นยาง ทำให้น้ำมันยางออกน้องๆอย่านะครับผม แล้วตัวเองขึ้นไปบนนั้นน่ะบนผึ้งโดยแขวนคบทิ้งไว้ลูกนึงเอาติดตัวไปลูกนึงแต่คบที่ลูกทอยมันลุก มันจะไหม้ต้นยาง แล้วเราจะลงไม่ได้คือแห้งอยู่บนต้นยางอ่ะง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนไว้อย่างนึงนะครับสำหรับ คนที่มีประสบการณ์มาแล้วก็โอเคแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็จะบอกให้รู้เลยนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับไปลุยกัน ใหญ่นะครับผมมุมกล้องมันจะกว้างหน่อยนึง เห็นไหมฮะ เบลเลอร์เลยไป เร็ว เร็ว หนูระวังหน่อยเด้อ หนูอยู่ไหนออกมาก่อน ว่า ออกไป แน่ออกไป เร็ว อย่าเพิ่งจุดพบตรงนั้นนะเดี๋ยวไฟนั่นไหม้เขา ต้องบอกให้มิวออกไป ปลอดภัยไว้ก่อน แต่เราไม่เป็นไรครับผม ขี่บนยอดเนี่ยนะครับ ก็รู้แล้วว่าผึ้งต่อย โบกแล้วเล่นเลยนะครับ น้ำให้ดีครับผม เดี๋ยวต้องรอเดือน 5อีกทีนึง สภาพเลย หัวน้ำ ปล่อยไว้ครับผมเดือน 5มาอีกทีนึง ไอ้กลางเดือน 5นะครับ น้ำพอได้อยู่นะครับผม ไม่เยอะนะครับดีแล้วที่ต้นสูง ก็อาจจะไม่เยอะนะครับต้องรอปลายเมษานะครับผม อันนี้ผมปล่อยไว้นะครับเหลือปลายเมษามาดูกันอีกทีหนึ่ง ลองปาดหัวน้ำไว้นะครับไม่รู้ว่าจะขาดหรือเปล่าขอไม่ขาดนะครับผมเพราะว่าเราจะได้มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับเดี๋ยวโรยแล้วก็ตอกถอยลงนะครับตอนนี้ก็ยังต่อยอยู่ นะครับผม ผึ้งต่อย ถ้ามีสติ ไม่ตายนะครับผมต้องมีสตินะครับผมห้ามสติหลุดนะครับสวัสดีครับ ลงมาครึ่งต้นแล้วนะครับผมจากที่ เข้าไปเนี่ยนะครับขึ้นไปนู่นนะครับผึ้งอยู่บนยอดเล็กเนี่ยนะครับ สูงอยู่นะครับผม แต่ก็ถามว่าสูงเยอะไหมไม่เยอะนะครับแต่ถ้าตอกทอยถึงรังก็ถือว่าตอกเยอะอยู่นะครับผมเป็นยางนางนะครับไม่ใช่ยางใหญ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ลูกทอยนะครับผมนู่นนะ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ลูกนะครับ ถอดครับเราไม่ต่อคานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผมเมื่อกี้นี้ หึ่มเลยนะครับเต็มตัวผมเลยนะครับผมต้องดึงหน้ากากลงนะครับผมถ้าไม่ดึงเนี่ยมันจะต่อยจุดสำคัญคือหน้าตาแล้วก็ ลำคอนะครับซึ่งลำคอของเราเนี่ยสำคัญนะครับถ้าโดนไปหลายๆตัวโอเคนะครับ ถามว่าเมื่อกี้โดนไหม โดนแค่มือเนี่ยตรงข้อเนี่ยชาดิกเลยตอนนี้เพราะวันต่อยจุดสำคัญก็คือข้อ นะครับ ข้อมือเนี่ยสำคัญนะครับผมเวลาโดนน้ำชาจะจับต้นไม้เนี่ยมันจะลำบากนะครับ แต่ที่หน้าที่คอผมไม่โดนนะครับผมพอเรารู้ว่าโบกไปแล้วผึ้งมันเล่นแน่แล้ววึ่มดึงหน้ากากลงปิดหน้าตามันก็มาต่อยติดไอ้โม่งนะครับไม่สามารถที่จะติดเหล็กในได้นะครับส่วนน้อยนะครับที่จะติดและใจเข้าไปหาเรานะครับ ก็ป้องกันได้โม่งนะครับ250รวมส่งนะครับผมติดต่อที่เพจหญิงพลอยนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่าน ครบมาถึงนี่ก็เบาแล้วนะครับ เวลาตัวมาเนี่ยผมก็จะแกะครบแล้วก็เป่านะครับถ้าเราไม่เป่าเนี่ยมันก็จะตามต่อยเรานะครับผม พี่อย่าเพิ่งเข้ามาพี่ โอ้โหมาตีผึ้งไงเขา <laughs> มันต่อย <laughs> พอดีอันนั้นพี่เจ้าของสวนเขาข้างๆนะผม <laughs> อ๋อพี่อยู่สวนโน้นเหรอ ครับ <laughs> ไม่มีน้ำเลยน้ำมีหน่อยเดียว เลยไม่ได้ตัดเราล้างลง <laughs> พี่สวนข้างๆก็เดินมาก็คงได้ยินเสียงอยู่นะครับว่าเสียงใครมาพูดนะ โอเคครับเดี๋ยว <laughs> ขอจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวจะถอดตอยลงนะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ
ลงแล้วนะครับ ผึ้งดุนะครับพอตะโกนให้ออกไปข้างนอกมา รีวิงกลับมาถ่ายตอนลง ต่อยไหม
ทีเดียว
เลยทีเดียวนะครับ
แต่ลงเต็ม <laughs> ดูตีนกับรองเท้าถ่ายรองเท้าตีนกับรองเท้าด้วยหนู
นอยเต็มเลยอะ
เฮ้ย ข้างนึงไงรองเท้า
อ๋อหล่นเหรอคือเขาหล่นไปข้างนึง แก่น้ำดีไหมยังไง
เอ๊ะน้ำไม่ work กว่าหนู
เอาเหรอ ถ้าตัวอ่อนนะ
ฮะ
ตัวอ่อนนะ
ไม่เอา เอาไว้มาตีทิ้ง
รอตีหลังพร้อมหลังใหม่เลยไง หลังเดือนห้าปลายเดือนห้า
เคาะ4 ที 5 ทีหลุดนะครับเนี่ย เหมือนไม่แน่นนะครับผมดูนะครับ
ดูนี่เสียบเข้าไปข้างไหนให้เขาดูดิแค่ปลายแค่แหลมอ่ะ แค่นั้นจริงๆ ตอนเสียบแนวตั้งใช่ไหมแนวเหล็กอ่ะ
ขอบคุณทุกท่าน ไปดูผึ้ง